องค์อธิปไตยพระเจ้าเกรียงไกรสถิตเหนือพวกเรา ทรงเจิมเราไว้ให้ไปประกาศและนำวิญญาณ องค์อธิปไตยพระเจ้าเกรียงไกรสถิตเหนือพวกเรา ทรงเจิมเราไว้ให้ไปประกาศและนำวิญญาณ นำเราไปยังคนขัดสน
เพราะเป็นเวลา
ผู้ทุกทนได้รับกันเล้าโลมใจ
เพราะเป็น เวลา
เพื่อปลดปล่อยเฉลยให้พ้นทา
เพราะเป็นเวลา
ง และประกาศความหวังสู่ชนที่มืดมน เพราะเป็นเวลา เป็นวาระแห่งความโปรดปรานและเป็นเวลา ชัยชนะแห่งองค์พระเจ้าเพราะเป็น เวลา เป็นวาระแห่งความโปรดปรานและเป็น เวลา ชัยชนะแห่งองค์พระเจ้า
องค์อธิปไตยพระเจ้าเกรียงไกรสถิตเหนือพวกเรา ทรงเจิมเราไว้ให้ไปประกาศและนำวิญญาณ องค์อธิปไตยพระเจ้าเกรียงไกรสถิตเหนือพวกเรา ทรงเจิมเราไว้ให้ไปประกาศและนำวิญญาณ ทรงปลอบโยนใจที่บอบช้ำเพราะเป็นเวลา และทรงจะเตรียมเพื่อผู้ที่ทุกข์ระทม เวลา เทลงบนเราน้ำมันแห่งยินดี เป็นเวลา จากการคร่ำครวญกลายเป็นสรรเสริญ เพราะเป็นเวลา เป็นเวลาแห่งความโปรดปรานและเป็นเวลา ชัยชนะแห่งองค์พระเจ้าเพราะเป็นเวลา เป็นเวลาแห่งความโปรดปรานและเป็นเวลา ชัยชนะแห่งองค์พระเจ้า
ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลาย ผู้ทรงสถิตในสวรรค์ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ในสวรรค์เป็นอย่างไร ก็ให้เป็นไปอย่างนั้นในแผ่นดินโลก ขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในการวันนี้ และขอทรงโปรดยก บาปผิดของข้าพระองค์เหมือนข้าพระองค์ยกโทษผู้ที่ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้น และขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลอง แต่ขอให้ข้าพระองค์พ้นจากซึ่งชั่วร้าย เหตุว่าราชอำนาจและฤทธิเดชและพระสิริเป็นของพระองค์สืบๆไปเป็นนิจอาเมน สวัสดีครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคุณความรักมั่นคงของพระองค์ที่ทรงดำรงอยู่กับเราทั้งหลายขอบคุณสำหรับการทรงปกป้องที่มาจากพระเจ้าพี่น้องครับวันนี้ผมจะมาแบ่งปันพระวจนะคำของพระเจ้าซึ่งปรากฏอยู่ในพระธรรมกิจการบทที่หก ข้อที่สามและข้อที่เจ็ด พี่น้องครับให้เรามาดูพระวจนะคำของพระเจ้าในพระธรรมกิจการบทที่หกข้อที่สามและข้อที่เจ็ดซึ่งบันทึกไว้อย่างนี้ว่า เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายจงเลือกเจ็ดคนในพวกท่านที่มีชื่อเสียงดีเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และสติปัญญาเราจะตั้งให้พวกเขาดูแลงานนี้ข้อที่เจ็ด การประกาศพระวจนะของพระเจ้าก็จำเริญขึ้นและจำนวนสาวกก็เพิ่มขึ้นอย่างมากในกรุงเยรูซาเล็มและพวกปุโรหิตจำนวนมากก็มาเชื่อถือให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญพระคุณความรักมั่นคงของพระองค์ที่พระองค์ทรงสถิตอยู่กับเราทั้งหลายทรงปกป้องและทรงเลี้ยงดูชีวิตของเราพระองค์เจ้าข้าเวลานี้ขอพระองค์ทรงเปิดหูตาใจไฟวิญญาณของเราที่เราจะเรียนรู้และเข้าใจพระประสงค์ของพระองค์ผ่านพระวจนะคำของพระองค์ในเวลานี้ข้าพระองค์ฝากมอบเวลานี้ไว้ใต้การทรงนำที่มาจากพระองค์อธิษฐานทูลขอในพระนามพระมหาเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับในพระธรรมกิจการบทที่หกข้อที่สามและข้อที่เจ็ดซึ่งบันทึกไว้อย่างนี้ว่าเพราะฉะนั้น พี่น้องทั้งหลายจงเลือกเจ็ดคนในพวกท่านที่มีชื่อเสียงดี เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และสติปัญญา เราจะตั้งให้พวกเขาดูแลงานนี้ ข้อที่เจ็ด จงประกาศพระวจนะของการประกาศพระวจนะของพระเจ้าก็เจริญขึ้นและจำนวนสาวกก็เพิ่มขึ้นอย่างมากในกรุงเยรูซาเล็ม และพวกปุโรหิตจำนวนมากก็มาเชื่อถือ พี่น้องครับสถานการณ์ที่เรากำลังเผชิญอยู่สถานการณ์โควิดก็เป็นสิ่งที่เราวิตกกังวล การติด การแพร่ระบาดของโรคก็เป็นสิ่งที่น่ากังวลอย่างมาก เพราะว่า คนติด โรคโควิดก็เพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจ แต่พี่น้องครับขอพระเจ้าทรงปกป้อง ขอให้เราวางใจในพระเจ้า ให้เราเชื่อในพระองค์ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราพระองค์ทรงมีพระประสงค์ และเราเชื่อว่าเราจะเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างกับสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ และเราสามารถเป็นพยานถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าได้ และผมก็ยังยืนยันเสมอว่าพระองค์ทรงสัตย์ซื่อและพระองค์ทรงยุติธรรมกับเราทุกคน และสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นพระองค์จะทรง ดูแลและพระองค์จะทรงปกป้องชีวิตของเรา อย่างไรก็ตามสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราพระองค์ทรงยุติธรรม ขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังเรา พี่น้องครับในอาทิตย์ที่ผ่านมาผมได้มีโอกาสอ่านบทความและสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ หนุนใจผมในการดำเนินชีวิตและอยากจะแบ่งปันไปสู่พี่น้อง เป็นการพูดถึงเรื่องของงาน พี่น้องครับเมื่อเราพูดถึงงานการดูแลงาน นั้นบางครั้งนั้นเราอาจจะรู้สึกว่า งานที่เราทำนั้นทุกคนก็ทำได้ ใครๆก็ทำได้ ถ้าเราไม่ทำงานนี้แล้วคนอื่นก็จะมา แทนที่เราได้ ดังนั้นสิ่งนั้นก็เป็นสิ่งที่ถูกแต่ สิ่ง ที่จะทำให้เรานั้นมีความสำคัญกับงานนั้น และคนมองว่าเราสำคัญกว่างานนั้นก็คือว่างานที่เราทำนั้นไม่ใช่ว่าคนอื่นจะมาทำได้ แต่งานที่เราทำนั้นก็คือว่าเมื่อคนอื่นมาทำแล้วเขาทำได้ไม่เหมือนกับเรา ดังนั้นเราจึงจะมีความสำคัญกับงานที่เรากำลังทำอยู่ เขาได้ยกตัวอย่างเช่น บทความนี้ได้ยกตัวอย่างเช่น เรื่องของการนับสต็อกสินค้า พี่น้องครับ ถ้าพูดถึงการนับสต็อกสินค้า เขาจะบอกว่าแค่คุณสมบัติแค่นับเลขได้ ก็สามารถนับสต็อกสินค้าและไปทำงานในสต็อกสินค้าก็ได้ แต่แท้ที่จริงแล้วถ้าเราจะจะทำให้เรามีความสำคัญ กว่าคนปกติคนทั่วไปก็คือว่าเราต้องเป็นคนที่ไม่ใช่นับเฉพาะ เลขเป็นเท่านั้น แต่เราต้องเป็นคนที่นับเลขไว นับแล้วไม่มีขอบเราไม่มีข้อผิดพลาด ถ้าเราเป็นคนอย่างนี้เราจะเป็นคนที่มีความสำคัญกับงานที่เรากำลังรับผิดชอบอยู่ เพราะว่าเราจะใช้เวลาน้อยกว่าคนอื่น และเราจะไม่มีข้อผิดพลาด ดังนั้น เมื่อเราทำงานอย่างนี้ บริษัทหรือสิ่งงานที่เรากำลังรับผิดชอบนั้นก็สามารถที่จะพัฒนาขึ้นได้และเมื่อเรามีการพัฒนามากขึ้นกว่านั้นมันก็จะทำให้งาน ที่เรารับผิดชอบนั้นมีการพัฒนาขึ้นไปด้วยอย่างเช่นเราไม่ใช่เฉพาะนับเลขได้ เราไม่ใช่เฉพาะแค่ไม่ผิดพลาดในการทำงานเรายังเป็นคนที่นับไวและยิ่งกว่านั้นเราสามารถในช่วงเวลาที่เรากำลังนับอยู่เราสามารถสังเกตข้อผิดพลาดของสินค้าและเราสามารถเปลี่ยนและส่งออกเฉพาะสินค้าที่มีคุณภาพออกไปเมื่อเราทำงานในจุดจุดนี้และเราทำอย่างนี้บริษัทก็สามารถที่จะพัฒนาได้เพราะว่าถ้าคนทั่วไปแค่นับเลขได้แต่เขานับช้าเขามีข้อผิดพลาดและเขาไม่สามารถสังเกตข้อผิดพลาดหรือตำหนิของสินค้าได้และเมื่อสินค้านั้นออกไปสู่ผู้บริโภคผู้บริโภคก็จะ ตีกลับและต่อว่าบริษัทที่กำลังส่งออกสินค้า นี้ไปให้เขานั้นการอยู่ในสต็อกสินค้าก็เป็นสิ่งที่สำคัญและคนที่อยู่และบทบาทที่คนที่อยู่ในบทบาทที่เขากำลังทำนั้นก็เป็นสิ่งที่สำคัญดังนั้นพี่น้องครับสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่า เรากำลังอยู่ในบทบาทอะไรและเรากำลังมีข้อแตกต่างจากคนทั่วไปอย่างไรในสิ่งที่เรากำลังรับผิดชอบเราสัตย์ซื่อกว่าคนทั่วไป เราขยันกว่าคนทั่วไปเราเป็นคนที่มีความรับผิดชอบกว่าคนทั่วไปเมื่อเราทำอย่างนั้นเราจะเป็นคนที่มีความสำคัญกับบทบาทและสิ่งที่เราทำ นั้นสิ่งเหล่านี้คือจึงเป็นสิ่งที่หนุนใจผมในการทำงานในการรับใช้พระเจ้าในการทำงานในคริสตจักรในการทำงานกับผู้รับใช้ของพระองค์ว่าผมสัตย์ซื่อเพียงพอหรือยังในการติดตามพระเจ้าผมเป็นคนที่รับผิดชอบต่องานที่พระเจ้าทรงมอบหมายให้ผมหรือยังและผมได้ทำงานแล้วเขาได้เห็นชีวิตแล้วเขาสรรเสริญพระเจ้าที่ผมเชื่อหรือไม่นั้นสิ่งเหล่านี้จึงเป็นสิ่งที่เป็นผลักดันและเป็นสิ่งเตือนสติผมว่า บทบาทหน้าที่ที่ผมกำลังทำนั้น มันผมนั้นเป็นคนที่ มีความสำคัญต่อบทบาทหน้าที่ ในที่ผมกำลังทำหรือไม่ พี่น้องครับในพระธรรมกิจการนั้นก็เช่นเดียวกัน เขาพูดถึงบทบาทหน้าที่ของการแจกจ่ายถ้าพูดถึงเรื่องของการแจกจ่ายนั้นก็เป็นสิ่งที่ พูดถึงพื้นฐานทั่วไปใครๆก็ทำได้แค่มายืนเอาของแล้วก็ไปแจกให้คนอื่นแต่ในขณะนี้ในบทที่หกนั้นพูดถึงว่าการแจกจ่ายนั้นกำลังเกิดปัญหาเพราะกำลังมีคนมาบอกว่าเขานั้นแจกจ่ายไม่ครอบคลุมทุกคนและเขาจึงมาต่อว่า ผู้เชื่อและเขาต่อว่าผู้นำในคริสตจักรว่าบางคนนั้นแจกจ่ายแต่เขาไม่ได้แจกจ่ายให้ทั่วถึง ดังนั้นเมื่อปัญหาเกิดสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นสิ่งที่ต้องทำก็คือว่าเขาต้องเลือกเจ็ดคน เลือกเจ็ดคนในณที่นี้คุณสมบัติของเขาคืออะไร มีสามอย่างที่เราเห็นอย่างชัดเจนก็คือว่าสามอย่างที่ปรากฏขึ้นก็คือว่าเขาต้องเป็นคนที่มีชื่อเสียงดี เขาต้องเป็นคนที่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์และก็มีความเชื่อและอย่างสุดท้ายคือเขาต้องเป็นคนที่มีสติปัญญาดังนั้นสิ่งที่ เราเห็นในพระวจนะคำของพระเจ้าสิ่งเหล่านี้ก็คือว่าไม่ใช่เฉพาะไม่ใช่คนทั่วไปจะสามารถแจกจ่ายได้แต่ต้องมีองค์ประกอบคือต้องมีชื่อเสียงดีต้องมีสติปัญญามีความเชื่อและมี ต้องมีพระวิญญาณบริสุทธิ์และมีความเชื่อและมีสติปัญญาในข้อที่สามพี่น้องครับดังนั้นการทำงานของพระเจ้าไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้ ในสามสิ่งนี้โดยสรุปก็คือว่าการทำงานของพระเจ้าคือต้องเป็นคนที่เชื่อในพระเจ้าต้องเป็นคนที่พระเจ้าทรงเลือกสรรจริงๆเมื่อเราเชื่อในพระเจ้าเมื่อพระเจ้าเลือกเราทำและอยู่ในบทบาทหน้าที่หน้าที่หนึ่งดังนั้นเราจึงจะสามารถทำงานของพระเจ้าได้ ยกตัวอย่างเช่นการพูดพระวจนะคำของพระเจ้าหรือการเทศนาถ้าสมมติว่าใครๆก็ทำได้ถ้าเราจะเอานักทอล์กโชว์หรือนักพูดหรือด็อกเตอร์มาพูดเรื่องพระวจนะคำของพระเจ้าแน่นอนว่าเขาจะทำได้แน่นอนและอาจจะทำได้ดีมากด้วยเพราะว่าเขาเป็นคนที่พูดเก่งคนอาจจะมาฟังเขาเยอะแต่พี่น้องครับวัตถุประสงค์ของนักเทศหรือคนที่พระเจ้าเลือกกับคนที่ทั่วไปหรือคนที่เป็นนักทอล์กโชว์นั้นแตกต่างกันใช่ไหมครับเรามาดูข้อเปรียบเทียบ ในเรื่องของนักเทศที่มาจากพระเจ้าและนักทอล์กโชว์หรือนักพูดที่พูด นั้นเขาแตกต่างกันอย่างไรนักเทศนั้นก็คือว่าเป้าหมายของเขาคือการประกาศเรื่องของพระเจ้าแต่นักพูดนั้นเป้าหมายของเขาคืออะไรเพื่อเงินและเพื่อในการที่จะเลี้ยงดูตัวเอง นักเทศนั้นก็คือว่าเขาพูดในสิ่งที่พระเจ้าทรงตรัสว่าพระเจ้าตรัสอะไรแก่เขาและเขาจะต้องพูดในสิ่งนั้นแต่ว่านักทอล์กโชว์นั้นเขาพูดในสิ่งที่เขาอยากจะพูดในสิ่งที่รู้สึกว่าคนฟังแล้วฟังสนุก แต่นักเทศนั้นเทศในสิ่งที่พระเจ้าตรัสแม้ว่าคนที่ฟังไม่อยากฟังเพราะว่าเป็นคำตำหนิคำตักเตือนที่มาจากพระเจ้า แต่นักทอล์กโชว์นั้นพูดในสิ่งที่คนฟังแล้วฟังสนุกและมีเสียงหัวเราะ ดังนั้นนักเทศนาก็เช่นเดียวกันเมื่อเขาเทศนั้นเขาต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เขาเทศออกไปว่าเขาได้สอนอะไรออกไป แต่นัก ทอล์กโชว์นั้นนักพูดอาจจะพูดในสิ่งที่ สนุกสนานในนาทีนั้นเมื่องานจบก็จบไป พี่น้องครับและก็สิ่งที่สำคัญก็คือว่าของนักเทศก็คือว่าเพื่อที่จะดึงชีวิตฝ่ายวิญญาณเพื่อจะรักษาชีวิตฝ่ายวิญญาณให้ในการที่จะติดตามพระเจ้าแต่ว่านัก ทอล์กโชว์หรือนักพูดนั้นพูดในเรื่องของฝ่ายเนื้อหนังอันนี้เป็นข้อแตกต่างที่เรายังเห็นได้ ได้ชัดดังนั้นสิ่งที่ผมได้รับพระพรใน อาทิตย์นี้และอยากจะแบ่งปันไปสู่พี่น้องก็คือว่าทุกงานและทุกสิ่งที่เราทำนั้นล้วนแต่มาจากพระเจ้าและเราทำเพื่อที่จะถวายเกียรติแด่พระเจ้าเมื่อเราเป็นคนของพระเจ้าเมื่อเราทำหน้าที่ที่พระเจ้าทรงประสงค์ให้เราทำสิ่งที่เราทำนั้นก็จะเกิดผลและเกิดการพัฒนาขึ้น ในก่อนหน้านี้ในบทที่หกที่พูดถึงการเลือกตั้งคนที่มาเป็นเหมือนกับมัคคนายกในการแจกจ่าย ในการแจกจ่ายของเราจะเห็นว่าก่อนหน้านี้เมื่อเขาแจกจ่ายโดยที่จะให้ใครก็ได้ที่แจกจ่าย ที่จะแจกจ่ายก็ทำให้การแจกจ่ายไม่ทั่วถึงและเกิดปัญหา แต่เมื่อเจ็ดคนที่เลือกมาตามพระประสงค์ของพระเจ้าคือมีชื่อเสียงดีเต็มด้วยพระวิญญาณและมีความเชื่อและมีสติปัญญาผลที่ออกมาปรากฏในข้อที่เจ็ดก็คือว่าการประกาศพระวจนะของพระเจ้าก็เจริญขึ้นและจำนวนสาวกก็เพิ่มขึ้นอย่างมากในกรุงเยรูซาเล็มและพวกปุโรหิตจำนวนมากก็มาเชื่อถือ พี่น้องครับบทบาทหน้าที่ที่เรากำลังทำนั้นเราถูกเลือกมาจากพระเจ้าเราต้องเป็นคนที่มีชื่อเสียงดีเมื่อไม่ใช่ชื่อเสียงในโลกนี้แต่เป็นชื่อเสียงในเรื่องของความเชื่อเมื่อเขามองดูชีวิตของเราชื่อเสียงในเรื่องของความเชื่อชื่อเสียงในการรักการอธิษฐานรักการแสวงหาพระเจ้าต้องไปสู่พี่น้องคนอื่นที่ได้ฟัง พี่น้องครับและอย่างที่สองก็คือว่าเป็นการเต็มด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ในเรื่องของความเชื่อและอย่างสุดท้ายคือเรามีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าและสามข้อนี้ทุกอย่างมาจากพระเจ้าดังนั้นข้อสรุปในพระพรที่ผมได้รับใน อาทิตย์นี้ก็คือว่าเมื่อเราทำงานทำงานอะไรก็ตามพระเจ้าทรงเป็นคนมอบงานงานนั้นให้กับเราและเราเป็นคนของพระเจ้าพระพรที่มาจากพระเจ้าสิ่งที่เราทำนั้นต้องทำเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าเมื่อคนมองชีวิตของเราคือหน้าที่ที่เรากำลังรับผิดชอบนั้นต้องแตกต่างจากคนอื่นต้องมีความสัตย์ซื่อต้องมีความรับผิดชอบต้องเต็มไปด้วยสติปัญญาและความเชื่อและสิ่งเหล่านั้นจะเป็นสิ่งที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าเมื่อสิ่งนั้นมาจากพระเจ้าถวายเกียรติแด่พระเจ้า สิ่งที่เกิดขึ้นก็เหมือนในข้อที่เจ็ดก็คือว่า งานการประกาศของพระเจ้าก็จำเริญขึ้น พี่น้องครับคนของพระเจ้าเมื่อทำงานงานนั้นต้องจำเริญขึ้นเพราะว่างานนั้นพระเจ้าเป็นคนที่มอบหมายพระเจ้าเป็นคนที่สถิตอยู่กับเราและพระเจ้าจะทำให้งาน งานที่เราทำจำเริญขึ้นพี่น้องครับขอพระเจ้าเสริมกำลังชีวิตของเราผมเชื่อเหลือเกินว่าสิ่งที่เรากำลังรับผิดชอบอยู่ในขณะนี้ พระเจ้าเป็นคนที่เป็นผู้ที่มอบหมายให้กับเรา สิ่งที่เราต้องพยายามในการที่จะ ปรับ และในการที่จะพัฒนาตัวเองก็คือว่าเราต้องเป็นคนที่มีชื่อเสียงดี เราต้องเป็นคนที่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์มีความเชื่อและเราต้องเป็นคนที่มีสติปัญญาเพื่ออะไรไม่ใช่เพื่อตัวเองแต่เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าเมื่อเราทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าและเราเอาใจใส่เราจะแตกต่างจากคนทั่วไปและผลสุดท้ายที่ตามมาก็คือว่าสิ่งที่เราทำนั้นก็จะเกิดความจำเริญหรือเจริญขึ้นเติบโตขึ้นพัฒนาขึ้น เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า ขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังเราทุกคนให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญพระคุณความรักมั่นคงของพระองค์ขอบคุณพระองค์สำหรับ พระพรที่มาจากพระเจ้าพระวจนะคำของพระองค์ที่พระองค์ทรงตรัสสอนแก่ชีวิตของเราให้เราทั้งหลายสัตย์ซื่อรับผิดชอบในสิ่งที่พระองค์ทรงมอบหมายและให้สิ่งที่เราทำนั้นเป็นสิ่งที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าพระองค์เจ้าข้าขอการทรงนำที่มาจากพระองค์ตลอดทั้งอาทิตย์ที่จะถึงนี้ที่เราจะดำเนินชีวิตอยู่ในพระองค์เป็นคนที่รับพรและเป็นพรแก่คนอื่นเราฝากมอบชีวิตของเราทั้งหลายไว้ใต้การทรงนำที่มาจากพระองค์อธิษฐานทูลขอในพระนามพระมหาเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนครับสวัสดีครับ